สวัสดีพี่น้อง FC ที่น่ารักค่ะเพื่อนจ๋า โอเคมาถ่ายใหม่เมื่อกี้พี่ใจถ่ายแล้วมันไม่ชัดก็เลยต้องมาถ่ายใหม่ นะคะเพื่อนที่วงไว้โอเคเราไปสรุปกันเลยนะของวันที่ 23 แต่ก่อนจะไปสรุปเราก็มาฟังคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ โอเคเพื่อนๆจ๋า มาสรุปกันเลยลาวสตาร์เนาะลาวสตาร์ ผล3ตัว575นะคะ2ตัวล่าง32นะคะเพื่อนจ๋า575 575 575เลขหามเนาะ นะคะเพื่อนก็จะไปอยู่ในตารางเนาะ3ตัวตารางนะคะสำหรับ2ตัวล่าง32พี่น้องพี่ใจให้เด่นที่3กับ2นะคะมาด้วยกันเลย มาด้วยกันเลยนะคะเอาไปจับคู่นะมาด้วยกันแล้วก็ ถ้าวิ่งลูดก็ได้2เด้งนะคะ สำหรับลูดได้2เด้งเนาะ ต่อไปผลของลาวสามัคคีค่ะเพื่อนจ๋าลาวสามัคคี725 37นะคะ25พี่จะไปจับตัวเด่นมาอยู่ในตารางนะคะ7 2 5 3ตัวเลยค่ะเรียงกันเลยนะคะ3ตัวแล้วก็เข้ารูดที่เด่น2ด้วยนะคะ25นะคะเพื่อนจ๋าเข้าเด่น เข้ารูดนะคะแล้วก็ไปได้3ตัวในตารางด้วยเพราะว่าสำคัญนะตารางก็สำคัญนะเพราะพี่ใจจับตัวเด่นไปไว้วางตารางนะคะ สำหรับ37นะคะ37ก็ในตารางค่ะเพื่อนจ๋า37นะคะตารางเนาะ สำหรับลาว VIP ผลที่ออกนะคะ41304นะคะเพื่อนๆจ๋า04เราก็มาใน2ตัวนะคะและเด่น0นะคะ แล้วก็413 413ก็3ตัวในตารางนะคะเข้าเด่นที่รูด4ด้วยนะคะเพื่อน สำหรับลาวสามัคคี VIP นะคะผลที่ออก89318นะคะ93ก็มานะคะ8 893นะคะแล้วก็18ค่ะเพื่อนจะมา18ด้วยนะคะ13มาด้วยในตัว ลาว VIP นะ13ในชุด นะคะ แล้วก็สตาร์ VIP ผลที่ออก59361 593แล้วก็ในตารางเหมือนกันนะคะ3ตัวแล้วก็เข้ารูดที่3ด้วย93นะคะเข้าที่รูด93 93นี่มา2ลาวเลยนะคะเพื่อน โอเคยินดีกับพี่น้อง FC นะคะได้ทั้งเด้งได้ทั้งรูดทั้งชุดนะวันนี้ ไปต่อของวันที่24ค่ะเพื่อนจะวันที่24จะให้เด่นที่0 8 9 8กับ3 9กับ6นะ อย่าลืมนะคะแล้วก็ในตารางอย่าลืมตัวสำคัญในตารางนะใครจะจับ ตารางจับคู่นะคะแล้วก็ สำหรับศูนย์พี่ใจก็จะวางไว้ให้อย่างนี้นะคะมีตัวเจาะตัวเด่นเพื่อนๆชอบตัวไหนก็หยิบจับไปไม่ชอบที่พี่ใจเจาะให้ก็เจาะเองได้นะคะ สำหรับตัวเด่นวันนี้นะคะอันนี้คือเน้นรูดพี่ใจพูดประจำเนาะ ลาวสตาร์ให้เด่นที่1กับ6นะคะ6กับ9อย่าลืมนะคะสามัคคีก็2กับ3 3กับ8อย่าลืมนะ ลาว VIP 0กับ1สามัคคี VIP 2กับ8 8กับ3นะคะ แล้วก็สตาร์ VIP ก็คือ7กับ8นะคะ7กับ8ก็คือ8กับ3ก็อย่าลืมนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้พี่ใจก็ฝากไว้กับอีกหนึ่งคลิปนะคะหวังว่าวันนี้พี่น้องโชคก็จะโชคดีเหมือนทุกๆวันนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขปราศจากโรคภัยไข้เจ็บมีโชคมีลาภ กับพี่ใจตลอดไปและทุกๆวันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะเพื่อนๆจ้าสวัสดีนะคะ